อ่ะวันนี้เรามาสอนวิธีการทำไก่คาราเกะนะครับทำยังไงให้อร่อยได้มาตรฐานตามแบบฉบับ Ohm Cuisine นะฮะ ก่อนอื่นอ่ะมาดูเราเสิร์ฟคู่กับอะไรนะวันนี้ผมเสิร์ฟคู่กับมายองเนสนะครับแต่ผมเลือกเป็นมายองเนสญี่ปุ่นนะแล้วก็มีมะนาวนะครับเราจะเสิร์ฟสไตล์ญี่ปุ่นกันนะครับวันนี้ มาดูวิธีการทำครับว่าทำกันยังไง อ่ะอันนี้ไก่คาราเกะนะครับ เอาออกมาจากช่องแช่แข็งก็สามารถทอดได้เลยนะครับไม่ต้องละลายนะครับ เราจะทอดที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ สามถึงสี่ นาที ลงได้เลย นะ แล้วเดี๋ยวดูครับว่า ถึงเวลาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง อ่ะอันนี้ได้เวลานะครับสี่นาทีนะมาดูหน้าตาเป็นยังไง นี่ สีเหลืองพอดีเห็นไหมครับแล้วก็ไก่คาราเกะเนี่ยครับนอกจากจะเสิร์ฟแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้สามารถเสิร์ฟกับน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะครับ นะ อ่ะ อันนี้ทอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพักสะเด็ดน้ำมันสักประมาณสิบวิ สิบห้าวินะครับ อ่ะลงจานกันนะครับ อีกหนึ่งเทคนิคเล็กๆนะครับก็คือเรื่องอ่า การเลือกภาชนะนะครับหาภาชนะที่ไม่ต้องใหญ่เกินไปนะ มันจะได้จัดจานง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้ผักหัวจานอะไรเยอะนะครับ ให้มันสวยด้วยตัวมันเองนะ อ่าอันนี้เดี๋ยวเรา ไปกับ มะนาวด้วยซีกนึง นี่ครับเรียบร้อยครับไก่คาราเกะนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผมเสิร์ฟสไตล์ญี่ปุ่นเนาะจิ้มกับมายองเนสญี่ปุ่นแต่ถ้าเกิดทางร้านอยากจะเปลี่ยนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะเป็นอีก feel หนึ่งเป็นใช้ทาท่าซอสก็ได้จะเป็นเหมือน American Japanese ได้เหมือนกันนะฮะแล้วแต่เลือกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับไก่คาราเกะนะครับ อร่อยง่ายๆครับเพียงแค่สี่นาทีนะครับตามแบบฉบับ Ohm Cuisine ครับ